สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมค่ะ กลับเมือบ้านนำกันเด้อ ไปเล่นนครพนมกับน้องบอ <laughs> ป๊าดพี่น้อง ถนนเส้นตัดใหม่กาฬสินธุ์เขามุกดาหารแหม วิวทิวทัศน์บรรยากาศช่างดีมากๆเลย เขียวชอุ่มหุ่มไสว เห็นวิวภูเขาแบบปูนไกลๆ ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวจั่งซี้ มีฮอดทะเลหมอกพู้นเดะค่ะ บ่ได้ธรรมดาเดะ วันนี้วันญพรเดินทางกลับคนเดียวนะคะ เหลิมชัยทำธุระอยู่ที่สารคามแล้วก็เฮ็ดคอกงัวอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็สิตามไปนะคะ พี่น้องหลายหลายคนสงสัยว่าช่วงนี้คือบ่เห็นไปนำกันพะนะ ช่วงนี้แยกย้ายทำหน้าที่ทำภารกิจทำเวียกของตัวเอง ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิตามมานครพนม อันนี้เก็บภาพบรรยากาศสองฟากฝั่งกับบรรยากาศเขียวๆแบบนี้พี่น้องทางเมือบ้านแนนวันญาพร นี่ บรรยากาศดีแบบนี้เลยนะคะ ช่วงหน้าฝนก็สิเขียวก็สิงามแบบนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วสบายตา ได้ผ่อนคลายสบายอกสบายใจ <laughs> ผู้ใดเครียดๆอยู่นี่ ได้มาเห็นสีเขียวๆเห็นท้องฟ้าใสๆแบบนี้คือแบบ หายเมื่อยเลยเดะ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสองฝั่งทางงามแรง โอ้ย สดชื่นมาก คันเห็นอิหยังเขียวๆ หว่างหั้นขับกายทุ่งนาแฮ่งงาม อันนี้เป็นเนินหญ้าก็งามคือกันนะคะ แบบนี้เลยทุกคน คันพี่น้องมีโอกาสได้มาเที่ยวทางมุกดาหารทางนครพนม อยากให้พี่น้องลองขับรถมาทางเส้นถนนตัดใหม่เบิ่งเด้อค่ะ บรรยากาศมันคือดีมากแล้วก็ เอ่อ มาเที่ยวริมฝั่งโขงนครพนมมุกดาหารแล้วก็ข้ามฝั่งไปเที่ยวประเทศลาวก็คือ ได้ได้บรรยากาศได้ผ่อนคลายพักสมองไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไปพี่น้อง ไปนำกันยาวๆจ้า